ทุกคนสวยมากนี่ค่ะ เกาะกูดนะจ๊ะทุกคนเลิศมากเกาะกูดคาบานา ดูคลื่นสิ เลิศมากๆทุกคน นี่ค่ะเกาะกูดสวยมากขาวมากทุกคน โอ้ยตายแล้วดูเกาะกูดคาบาน่าสวยมาก นี่ค่ะเกาะกูดสวยมากขาวมากทุกคนดูสิ ตายตายแล้วทุกคนทำไมขาวอย่างนี้ทุกคนเกาะกูดคาบาน่าฮะทุกคน แบตก็จะหมดโอ้โหเครื่องนี้เครื่องนี้แบตหมดฮะถ่ายไม่ได้เสียดายมากเลยต้องรีบถ่ายเครื่องนี้ไว้ก่อนฮะเครื่องนี้ก็สุ่มเสี่ยงกับการแบตหมดนะฮะเกาะกูดคาบาน่าทุกคนจะเป็นรีสอร์ทที่ดีที่สุดของเกาะกูดอันหนึ่งเลยทุกคนจะขาวมากดูสิทุกคน สวยมากขาวมากทุกคนดูสิทรายโอ้โห ขาวมากสวยมากเลยทุกคนซูมไม่ได้ฮะเครื่องนี้ นี่ฮะทุกคนอุ้ยนู่นด้วยทุกคนจ๋านั่งอยู่ใต้ต้นสนนะฮะทุกคน เกาะกูดสวยมากขาวมากเดี๋ยวเราไปชาร์จแบตก่อนทุกคนจ๋า นะฮะเลิศมากเกาะกูดคาบาน่าฉันจะมาอีกแน่นอนชาวโลกต้องรับรู้ นะฮะอุ้ยสวยมากทุกคนเรามาถึงปั๊บถ่ายปุ๊บเลยฮะ นี่ฮะทุกคน ไปชาร์จแบตกันเนี่ยมันจะตัดนะทุกคนนี่ฮะ รีสอร์ทเกาะกูดคาบาน่า สวยมากขาวมากทุกคน นะฮะ ชาร์จแบตก่อน ไปนี่ฮะห้องเรา เอ สิบ มีมะพร้าวเยอะ นะ มีมะพร้าวเยอะ นี่นะคะอลังการบ้านหลังใหญ่ก็มี นะฮะหลังคู่ก็มีทุกคน มีมอเตอร์ไซค์เช่านะครับทุกคน วันละสามร้อย สี่ร้อยก็คุยกันนะครับทุกคนอยากจะไปน้ำตกคลองเจ้าที่ในหลวงรห้าเคยเสด็จนะครับมาที่น้ำตกแห่งนี้คุ้มมากเลยทุกคน อ่ะไป เลิศมาก สุดยอดนะฮะอ่ะ ห้องของเรา อ้าว เปิดยังไงอ่ะอ๋อ เลื่อนอ๋อเลื่อน ไม่ใช่ผิดห้องนะจ๊ะนี่ห้องเลิศมากทุกคน ชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวหมด นะครับเดี๋ยวทรายขาวจะหมดไปซะก่อนทุกคนทรายสวยมาก นะครับนี่ค่ะ มินิบงมินิบาร์มีแคบคลันมีห้องเล็กห้องน้อยด้วยทุกคนจะอู้ยนอนชมทะเลได้เลยกลางคืนนี่ทีวี Wi-Fi พร้อมนอนชมทะเลกลางคืนครับทุกคนเกาะกูดคาบาน่าเลิศมาก โอ้ยตายแล้วสวรรค์ชัดๆทุกคนนี่ อืม เลิศสุดๆทุกคน ดูห้องสิหืมด้านข้างเปิดอย่างนี้ได้ด้วยทุกคนจ๋า อลังการมากดูต้นไม้สิ ต้นมะพร้าวมีแบบมอสขึ้นสวยมากโรแมนติกมาก นะครับเลิศเลิศเลิศ นี่ห้องน้ำใหญ่โตกว้างขวางอลังการ แบบ กว้างใหญ่ไพศาลทุกคนโอเคเดี๋ยวเราชาร์จแบตก่อนนะครับทุกคนมันจะตัดแล้วทุกคนจากนี่คือเกาะกูดคาบาน่านะครับคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆทุกคนจะบอกต่อให้โลกรู้นะจ๊ะ